สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกคนนะคะ เรามาชมกระเป๋าหนังจระเข้สวยๆกันนะคะสำหรับคลิปวิดีโอนี้นะคะน้องเอ๋นำกระเป๋าสะพาย City Streamer มาอัปเดตให้พี่ๆได้ชมกันนะคะ อีกหนึ่งรุ่นยอดนิยมดีไซน์สวยเลิศหรูอลังการ ผลิตจากบริเวณหัวกะโหลกจระเข้สยามนะคะ เป็นงานจระเข้ฟอกนิ่ม งานผลิตมาใหม่เอี่ยมใหม่กริบเลย และที่สำคัญน้องเอ๋จัดให้ในราคาพิเศษที่สุดเหมือนเดิมค่ะ เอาละค่ะ เริ่มต้นที่สีเทา เดี๋ยวน้องเอ๋จะให้ขนาดแล้วก็ราคานะคะ ใบนี้ขนาดกว้าง 10.5 นิ้ว สูง 9 นิ้ว หนา 5 นิ้ว พี่ๆขารุ่นนี้ราคาของน้องกันนะอยู่ที่ 1,600,000 บาทค่ะ หลักล้านค่ะ เอาความงามหลักล้านมาเสิร์ฟให้กับพี่ๆในราคาพิเศษ 7,900 บาทเท่านั้น พี่ๆขาดูสีเทานะคะ 7,900 บาทมาใหม่ล่าสุดสวย เรียบหรูมาก โอ้โห ซ้ายขวาหนังคือสวยมาก หัวกะโหลกใบนี้ก็คือสวยปังมากพี่ๆค่ะด้านหลัง โอ้โหกระดูกเต็มแผ่นเต็มผืน หนังสวยไม่มีรอยต่อสู้นะคะ ไม่มีแผลลึกไม่มีแผลยาว คัดหนังสวยพิเศษมาให้กับพี่ๆค่ะ ทีนี้ดูด้านในนะ อ่ะน้องเอ๋เปิดให้ดูด้านใน น้อง City Streamer เนี่ยพี่ๆค่ะก็เป็นจระเข้เหมือนกัน ราคาของน้องเนี่ยฟาดเข้าไป 1,600,000 บาท รุ่นนี้เนี่ยน้องเอ๋ขายมาแล้วให้กับพี่ๆในประเทศไทยรวมไปถึงลูกค้าที่อยู่ต่างประเทศนะคะ โอ้โหใครรับไปก็บอกเลยว่าประทับใจมากสวยเลิศหรูอลังการจริงๆค่ะพี่ๆค่ะหนึ่งช่องใช้งานใหญ่แล้วก็อีกหนึ่งช่องซิปใหญ่นะคะ เฉพาะค่าซับในก็มากมายมหาศาลมาก รุ่นนี้ 7,900 บาทเท่านั้นเดี๋ยวเอารูปนางแบบให้พี่ๆดู พี่ๆขาทั้งในประเทศไทยลูกค้ารับไปชอบมาก ลูกค้าจากประเทศจีนรับไปก็ชอบมาก อันนี้น้องเอ๋ให้ดูรีวิวจากประเทศจีนนิดนึง ให้ดูระยะไกลก่อนนะคะ นี่ค่ะระยะไกลหัวกะโหลกสีเทาเหมือนกันเลย อย่างนี้เลยพี่ๆค่ะ ขนาดลูกค้าที่อยู่ต่างประเทศยังต้องส่งรีวิวมาให้สวยปังอลังการขนาดนี้พี่ๆดูเลย สวยเลิศหรูดูดีขนาดนี้ แล้วสวยระดับ international ไม่ว่าคนต่างประเทศเห็นไม่ว่าจะประเทศไหนเห็นก็ต้องหยุดมองเลยค่ะพี่ๆค่ะ อันนี้ก็ให้ดูรีวิวที่มาจากต่างประเทศก็คือกระเป๋าที่ร้านน้องเอ๋เลยนะ ก็คือน้อง City Streamer รุ่นนี้เลยค่ะ ไปต่อกันที่สีต่อไปนะคะ สีต่อไปก็คือสีเปลือกมังคุด พี่ๆค่ะถ้าอยากได้กระเป๋าสินค้าในคลิปวิดีโอนี้นะคะ พี่ๆแคปภาพแล้วทักแชทได้เลยค่ะ ฝากชื่อที่อยู่เบอร์โทรศัพท์ ต้องการเก็บเงินปลายทางหรือว่าโอนเงินก็สามารถแจ้งได้เลยนะคะสำหรับพี่ๆที่รับชมน้องเอ๋ทาง YouTube นะคะน้องเอ๋ก็จะทิ้งเบอร์โทรศัพท์ไว้ให้ทุกคลิปค่ะเมมเบอร์น้องเอ๋เสร็จแล้ว ทักหาน้องเอ๋ทาง LINE ได้เลยนะคะ ต่อกันที่สีเปลือกมังคุดน้องเอ๋ใช้งานแบบใส่สายสะพาย ให้ดูพี่รุ่นนี้สะพายออกมาแล้วสวยมาก ถือออกมาสวยเห็นไหมคะ ลูกค้าที่อยู่ประเทศจีนถือออกมาแล้วสวยมากพี่ๆค่ะ สีเปลือกมังคุดโอ้โห หัวกะโหลกใบนี้สวยมากพี่ๆขาหัวแบบ center คือดีมากหัวตรงหัวสวยแล้วก็บริเวณโดยรอบพี่ๆเห็นไหมคะว่า ไม่มีแผลลึกไม่มีแผลยาวสเกลหนังสวยมากฝั่งซ้ายฝั่งขวาโอ้ยสวยเลิศนะคะแล้วก็ด้านหลังค่ะโอ้ยกระดูกเต็มแผ่นเต็มผืนตัวสายสะพายยาวก็เป็นสายหนังจระเข้ปรับระดับได้นะคะก้นกระเป๋าค่ะโอ้โหพี่คะแม้แต่ก้นกระเป๋าก็ยังใส่ตำแหน่งที่เป็น center ให้ก็คือตำแหน่งที่แพงที่สุดนั่นแหละค่ะพี่ๆค่ะแล้วก็ด้านในค่ะสวยมากเฉพาะค่าจระเข้นะคะรุ่นนี้ผลิตจากจระเข้ที่มีอายุอย่างน้อยใช้คำว่าอย่างน้อยเนี่ย4 ปีขึ้นไป4 ปีขึ้นไปพี่ๆคิดว่าค่าอาหารในการเลี้ยงดูจระเข้ที่มีอายุ4 ปีขึ้นไปเป็นเงินเท่าไหร่เฉพาะค่าจระเข้ก็มหาศาลแล้วค่ะไปต่อกันที่สีต่อไปค่ะ สีดำมาใหม่ล่าสุดอีกหนึ่งรุ่นยอดนิยมมากถึงมากที่สุดเลยน้อง City Streamer มาใหม่ล่าสุดกับจระเข้ตัวใหญ่สวยนะคะ สเกลหนังสรีระคือสวยโดดเด่นแล้วก็ชัดเจนมากถือสวยมากค่ะรุ่นนี้ค่ะพี่ๆค่ะ 7,900 บาทมีบริการเก็บเงินปลายทางไม่บวกเพิ่มนะคะและมีของแถมให้จุกๆค่ะของแถมช่วงนี้เป็น ซองจดหมายหนังงูแล้วก็พวงกุญแจหนังงูยังมีให้2ชิ้นนะคะแต่พวงกุญแจน้องเอ๋จะหมดแล้วต่อไปน้องเอ๋จะได้แถมแค่ชิ้นเดียวแล้วนะคะแต่อันนี้ถ้าเป็นมูลค่าขึ้นห้างหลายบาทค่ะหลายพันด้วยนะคะพี่ๆค่ะจุกเวอร์มาดูสีดำ หัวกะโหลกจระเข้สยาม กว่าจะได้ความกว้าง 10.5 นิ้วพี่ๆค่ะเอาแบบต่ำๆต่ำๆเลยนะสมัยเนี้ยก็น่าจะใช้เวลาสัก3 ปีครึ่งได้นะคะแต่ว่ารวมระยะเวลาในการผลิตด้วยอะไรด้วยเนี่ยกว่าจะได้ใบนี้มานะคะต้องใช้เวลานานถึง4 ปีต้องมีแน่นอน อันนี้พูดถึงระยะเวลาเนาะกว่าจะได้กระเป๋ามาแต่ละใบค่ะก็นานขนาดนั้นแหละค่ะถ้าเทียบกับกระเป๋าอื่นๆเนี่ย ไม่นานขนาดนี้ค่ะ กระเป๋าหนังจระเข้จะเป็นกระเป๋าที่มีต้นทุนในการผลิตที่สูงกว่ากระเป๋าอื่นๆนะคะ มีต้นทุนในการผลิตที่สูงแล้วก็ใช้ระยะเวลาในการรอคอยนานมากแล้วซับในผลิตจากหนังวัวแท้นะคะ2ช่องนี้ก็ฟาดไปไม่ต่ำกว่า 3,000 บาทที่พี่ๆเห็นเนี่ยช่องใช้งานที่พี่ๆเห็นเนี่ยไม่ต่ำกว่า 3,000 บาทค่าจระเข้เนี่ยค่าอาหารพี่ๆคิดว่าเท่าไหร่เฉพาะค่าอาหารนี่หลักหมื่นเอาไม่อยู่นะคะแล้วน้องเอ๋ผลิตเสร็จแล้วเนี่ยงานใหม่สวยใหม่เอี่ยมใหม่กริบงานพรีเมียมด้วยเป็นงานฟอกชนิดพิเศษนะคะฟอกติดฟอกแบบชนิดพิเศษแต่ระดับโลกเลยคืองานฟอกนิ่มเนี่ยค่ะ อ่าฮะ ในราคา 7,900 บาทเท่านั้นค่ะ ไปต่อกันที่สีต่อไปค่ะ ว้าว โอ้ยพี่ๆขาสีน้ำตาลช็อกโกแลตค่ะ สวยมากค่ะ สีน้ำตาลช็อกโกแลต สวยเรียบหรูและดูดีมาก สวยทุกสีเลยค่ะ มีแค่สีละ1ใบ ชอบสีไหนทักมาหาน้องเอ๋ได้เลยนะ ตัดสินใจเร็วๆด้วยนะคะพี่ๆขาเพราะรุ่นนี้มาแล้วก็หมดไวมาก หมดไวมาก เพราะว่ารุ่นนี้ก็คือสาวๆทั่วโลก ชื่นชอบอยู่แล้วน้อง City Streamer นะคะมา หัวกะโหลกสวยมากเลยค่ะ โอ้โหหัวกะโหลกใบนี้คือสวยสุดยอดจริงๆ หนังโดยรอบหัวกะโหลกก็แบบเป๊ะเวอร์มากค่ะนะคะน้องเอ๋ให้ดูซ้ายและขวาโอ้หนังสวยจริงๆค่ะ ด้านหลังกระดูกกลางลำตัวพี่ๆขาตัวเนี้ยความยาวไม่ต่ำกว่า2 เมตรครึ่งนะก็คือยาวกว่าน้องเอ๋เยอะเลยอะค่ะ2 เมตรครึ่งแล้วที่จะผลิตได้ก็จะประมาณช่วงเนี้ยอ่ะประมาณเนี้ย ก็คือทั้งตัวแล้วอะคือทั้งผืนหลังแล้วอะค่ะใช้ทั้งผืนหลังแล้วนะคะตัวเนี้ย เห็นไหม <laughs> 2 เมตรครึ่งอะมันก็ไม่ใช่ว่าจะผลิตได้ตั้งแต่หัวจรดหางเพราะว่าบริเวณหางก็จะเรียวเล็กลงมาอย่างนี้ใช่ไหมคะบริเวณที่แบบมีความกว้างก็จะอยู่แค่ประมาณนี้เองทำได้แค่ใบเดียวเองค่ะ คือ1ตัวเนี่ยคือทำได้แค่ใบเดียวเองบริเวณหลังเนี่ยเห็นไหมคะทำได้ผืนเดียวเองค่ะไปต่อกันที่สีต่อไปอุ้ยสีแดงไวน์สวยมากเลยค่ะพี่ๆค่ะด้านหน้านะคะแล้วก็ด้านข้างซ้ายด้านข้างขวาโอ้โหงานดีเวอร์มากเลยค่ะแล้วก็ด้านหลังพี่ๆค่ะไม่มีตรงไหนไม่สวยเลยไม่มีสีไหนไม่สวยเลยนะคะสวยทุกใบสวยทุกสีเวลาถือออกมาแล้วก็เลิศหรูแล้วก็ดูดีทั้งข้างนอกแล้วก็ข้างในนะคะใช้งานง่ายจุของได้เยอะด้วยค่ะรุ่นนี้เห็นไหมจุของได้เยอะนะคะกระเป๋าตังยาวเอ่ย โทรศัพท์มือถือเข้าของเครื่องใช้ใส่ได้เยอะค่ะไปต่อกันที่สีต่อไปค่ะสีต่อไปโอ้โหสีเขียวมรกตค่ะพี่ๆค่ะสวยมากนะคะให้ดูค่ะดูความงามนะคะหัวกะโหลกสีเขียวเหนียวซับนะคะสำหรับ โซนเอเชียเนี่ยต้องบอกเลยว่าชอบสีสันนะคะแต่ถ้าเกิดพี่ๆท่านไหนชอบแฟชั่นแบบยุโรปชอบสีเรียบๆนะได้เลยวันนี้เราก็มีมาให้พี่ๆเลือกหลายสีเลยนะคะสีสวยสดใหม่งานใหม่เอี่ยมใหม่กริบเลยค่ะ 7,900 บาทเท่านั้นนะคะสนใจทักมาหาน้องเอ๋ได้เลยนะคะขอบคุณที่รับชมคลิปวิดีโอของน้องเอ๋ด้วยแล้วพบกันใหม่สวัสดีค่ะ